ออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกและการซ่อมบำรุง ออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกและการซ่อมบำรุง การออกแบบเกิดผลดีที่สุดเมื่อเทียบกับการใช้เงินลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการออกแบบต้องรองรับโลจิสติกส์ขาเข้า การจัดเก็บสินค้าคงคลัง การหยิบตามคำสั่ง การบรรจุหีบห่อ และการขนส่งขาออก การออกแบบอาคาร จากภาพรวมของการจัดการการกระจายสินค้า ประเด็นสำคัญที่กระจายกระบวนการออกแบบ คือวัสดุที่ใช้มุงและเปิดปิดโครงสร้างเพราะส่งผลต่องบประมาณขนาดอาคาร การกำหนดความสูงของอาคาร ช่วงห่างของเสา ความสามารถในการรับน้ำหนักของพื้นที่จัดเตรียมท่าขึ้นลงสินค้า ระบบควบคุมสภาพบริเวณในอาคาร ขนาดสำนักงานและพนักงานที่มีระบบความปลอดภัยในอาคาร ออกแบบระบบความร้อน ระบายอากาศและการปรับอากาศ การควบคุมสภาพแวดล้อมในอาคารต้องมีการออกแบบระบบให้ความร้อนในประเทศที่มีอากาศหนาวมาก ระบบระบายอากาศ ระบบปรับอากาศ นอกจากสินค้าบางชนิดต้องเก็บแช่เยือกแข็งและแช่เย็น ออกแบบระบบแสงสว่าง ระบบแสงสว่างสำหรับพื้นที่อาคารกระจายสินค้าต้องมีความสว่างไม่น้อยกว่า สองร้อย ลักซ์ ส่วนพื้นที่ปฏิบัติการและสำนักงานต้องมีความสว่างไม่น้อยกว่า สามร้อย ลักซ์ ส่วนมากจะใช้โคมแขวนฝาเพดานแบบเมอร์คิวรีฮาไลด์หรือโซเดียมแรงสูง ออกแบบระบบป้องกันอัคคีภัย การออกแบบระบบป้องกันอัคคีภัยในคลังสินค้าต้องสอดคล้องกับข้อกำหนดหลักชีวอนามัยและความปลอดภัย และสอดคล้องกับข้อ หนึ่งสองสาม ซี โดยกำหนดว่าชั้นวางสินค้าที่ความสูงเกิน สี่ เมตรต้องติดตั้งสปริงเกอร์บนชั้นวางสินค้า และถ้าสินค้าวางกองสูงเกิน สี่จุดห้า เมตร ต้องติดตั้งสปริงเกอร์บนฝาเพดาน การออกแบบท่าขึ้นลงสินค้าและช่องจอดของรถบรรทุก ปัจจัยในการออกแบบท่าให้มีความยืดหยุ่นโดยระดับท่าสูงจากพื้นประมาณ หกสิบ เซนติเมตรสำหรับรถปิกอัพ และ หนึ่งจุดสี่ เมตรสำหรับรถเทรลเลอร์ รถกึ่งพ่วงตามกฎหมายไทยจะมีความกว้าง สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า เมตร ความยาวตั้งแต่ หก ถึง สิบสอง เมตร และมีความสูงของเพดานอาคารประมาณ สี่ เมตร ออกแบบที่จอดรถของพนักงาน ที่จอดรถถือว่าเป็น ส่วนหลักในการออกแบบอาคารคลังสินค้าสำหรับรถบรรทุกและรถกึ่งพ่วง และที่จอดรถพนักงาน โดยกฎหมายควบคุมอาคารกำหนดที่จอดรถและที่กลับรถและทางเข้าอาคารให้มีพื้นที่จอดรถหนึ่งคันต่อพื้นที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร การออกแบบสำนักงาน การออกแบบต้องคำนึงถึงการปฏิบัติงานว่าการจัดทำโดยคนหรือมีระบบอัตโนมัติ เพราะปกติแล้วการจัดทำด้วยคนจะชักช้ากว่าการอ่านด้วยระบบบาร์โค้ดประมาณ หกร้อย เท่า ฉะนั้นการใช้พื้นที่ต่างกัน ปกติพนักงานหนึ่งคนจะใช้พื้นที่ สามถึงเก้า ตารางเมตร ขึ้นอยู่กับระดับผู้ใช้งานพื้นที่ การออกแบบพื้นที่ซ่อมบำรุง การซ่อมบำรุงเป็นปัจจัยสำคัญในการออกแบบอาคารกระจายสินค้า โดยเป้าหมายในการลดต้นทุนการซ่อมบำรุง เช่น พื้นต้องมีอายุการใช้งานนานไม่ต้องซ่อมบ่อยจากการซ่อมรอยร้าว การยาแนว การเซาะจุดที่ไม่สะอาด เพราะการซ่อมบำรุงต้องทำร่วมระหว่างการปฏิบัติงาน ฝ่ายซ่อมบำรุงและผู้รับเหมาจากภายนอก นอกจากนั้นยังต้องมีผู้ทำความสะอาดพื้นที่ด้วย